死なせはしない。絞った最後の力、この俺が見てやろうじゃん。
โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้เราก็จะมารีวิวตัวซับ tier SSS เลยนะครับผม Double S Triple S ไปเลยเนาะสำหรับเจเตอร์การแลนลอนนะครับผมเป็น support สีฟ้าตัวใหม่แจกฟรีครับผมตอนนี้ก็แจกมาที่การ์ดห้าดาวตัวห้าดาวนะครับผมแต่ว่าการ์ดเราเนี่ยใส่มาเป็นการ์ดของคาโนเนาะเพราะว่าการ์ดของคาโนเนี่ยเมื่ออัพเต็มดาวนะเขาจะให้ผลเพิ่มความเสียที่ทำถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ใช่ว่าการ์ดเขาไม่เก่งนะครับผมแต่ว่าการ์ดเขาเนี่ยจะไปเป็นเน้นของ skill สองนะก็คือเมื่อใช้ skill สองมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่จะให้ผล buff เพิ่มพลังป้องกัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กับพันธมิตรที่มีพลังโจมตีทั้งหมดสูงที่สุดเป็นเวลาสอง turn นะครับผมแต่ว่า meta เนี้ยยิ่งพลังป้องกันสูงใช่ไหมแอตตาแบ็กดิไวเดอร์เนี่ยมันจะสับแรงยิ่งขึ้นนะครับผมแล้ว meta เนี้ยไอแอตตาตัวนั้นอ่ะมันกลับมาแล้วไงทุกคนเออแต่ว่าเจตเตอร์เราอ่ะมันมากว่าเว้ยด้วย skill passive ของเขาครับผมให้ผลปิดกั้นสถานะผิดปกติกับพันธมิตรทั้งหมดเป็นเวลาสอง turn เลยก็คือให้มาแบบดื้อๆเลยครับผมที่เลเวลหนึ่งเนี่ยคืออัพขึ้น แอล อาร์ ปุ๊บเนี่ยให้มาเลยครับผม skill นี้เลยปิดกั้นสถานะผิดปกติกับเอ้ยกับพันธมิตรของเราเนี่ยเป็นเวลาสอง turn มันก็คือ skill เดียวกับของอ่าแบ็กแอตตาของเราเนี่ยแบ็กแอตตาของเราเนี่ยต้องต้องขึ้นอันนี้นะครับผมต้องขึ้นห้าดาวนะถึงจะได้ skill นี้มาเนี่ยเห็นไหมห้าดาวไม่พอได้ turn เดียวอีกโอ้โหเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเสริมแกร่ง skill ติดตัวที่เลเวลสองเนี่ยเมื่อเริ่มการต่อสู้ให้ผลปิดกั้นสถานะผิดปกติเนี่ยเป็นเวลาหนึ่ง turn โอ้โหก็คือตัวเนี้ยพี่แกมาแบบ SSS เลยอ่ะ
振り絞った最後の力、この俺が見てやろうじゃん。
มาดูต่อที่ skill สองดาวและหนึ่งดาวผมเอ้ยไม่ใช่ skill สองดาวและห้าดาวนะนี่เลยเมื่อเริ่มการต่อสู้เนี่ยให้ผลปิดกั้นใบ้กับตัวเองเป็นเวลาสอง turn ก็คือพี่แกอ่ะไม่โดนอะไรเลยเว้ยใบ้ก็ไม่โดน stun ก็ไม่โดนพอมาที่ห้าดาวนะครับผมให้ผลปิดกั้นเสริมพลังยั่วยุอีกโอ้โหจะเกินเบอร์ไปไหนก็คือ ulti ได้ใช้แน่นอนครับผม skill ultimate ของพี่แกเนี่ยได้ใช้แน่นอนแล้ว skill ultimate ของพี่แกเนี่ยบอกเลยว่าอย่างโกงครับให้ผลลดความเสียหายที่ได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn แถมยังล้าง debuff ออกได้ทั้งหมดแล้วผมใส่ไปอีกนะครับผมใส่การ์ดของคาวโนไปอีกมันก็จะเพิ่มเอฟเฟกต์ buff ที่ว่าเพิ่มความเสียหายที่ทำไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ skill ultimate พี่แกเนี่ยตอนนี้มีปิดกั้น debuff ลดความเสียหายแล้วก็ล้าง debuff ออกทั้งหมดแต่ล้าง debuff เนี่ยจะล้างออกได้แค่ตัวเดียวนะครับผมตัวที่เรากดใส่อ่ะเออก็คือเรากดใส่ตัวไหนมันก็จะล้างตัวนั้น ส่วน skill ที่สองเนี่ยจะเป็นการเพิ่มต้านทาน critical ที่เลเวลสองครับผม เพิ่มมา ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็ปิดกั้นการลดความคล่องตัวก็คือ เอามาแก้วาเนซ่ามืดดีๆนั่นเองอะ่ะ คือวาเนซ่ามืดตกกระป๋องอะ่ะ skill หนึ่งครับผม ตีธรรมดาลดความเสียหายให้เพื่อน เออ ก็เท่านี้ครับผม ตอนนี้ผมทำมาที่เลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผม เพราะว่าไอหินอัพดาวเนี่ยมันหายากกว่าทุกคน เนี่ย โอ้โห เหลือศูนย์อันน่ะ แล้วผมเอาไปทำเขาเรียกอะไรทีมอันเนี้ยทีมหายูอ่ะ ตอนที่ว่าเกมมันเกือบตายอ่ะ ตอนที่ว่าเกมไม่มีตัวอะไรเข้ามาเลย ผมก็เลยไปทำตัวอัพยูอะไรไปเรื่อยนะ อ่ามาดูที่ status ของผมนะครับผม เออ เอช พี อยู่เนี่ย อยู่ที่สองแสนห้าหมื่นแปดพัน แล้วก็ speed เนี่ยร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับผม damage res เนี่ยทำมาที่เจ็ดร้อยหนึ่งเลย ก็คือทำ damage res มาเน้นๆเลยนะครับผม ก็คือไม่ต้องอ่ะ ไม่ต้องมาอันเนี้ยกลัว อ่า เอฟเฟกของพรสวรรค์นะครับผม ผมใส่เป็นความละเอียดเนาะก็คือปิดกั้น debuff เป็นเวลาหนึ่ง turn เมื่อเราต้านทานความเสียหายสำเร็จก็คือไอ้ค่า damage res เมื่อกี้ ถ้าเราต้านทานเสร็จปุ๊บอ่ะ มันก็ทำให้เราปิดกั้น debuff ต่อ เผื่อว่า skill ultimate เราไม่มีไงทุกคน แล้วตรงนี้ก็เป็นเพิ่มการต้านทานความเสียหายบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้มี เจ็ดร้อย ก็บวกอีก เจ็ดสิบอะทุกคน เท่านั้นแหละ ตรงนี้ก็จะเป็นเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดบวก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมของผมอะที่ใช้อะตรงนี้ใช้เป็นอดทนเนาะ ก็คือมันจะค่อยๆเพิ่ม ค่อยๆเพิ่มพลังป้องกันขึ้นน่ะ แล้วก็เพิ่มต้านทาน critical ด้วยบวก สองเปอร์เซ็นต์ ห้า turn ก็จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ไอ้สีแดงไม่ต้องไปดูมันหรอกเพราะว่ามันเป็นตัว sup อยู่แล้ว มันตีไม่แรงอยู่แล้วนะครับผม มาดูทีมที่ผมใช้กันแล้วกัน ทีมที่ผมใช้เนี่ย ผมใช้มาเป็นโนเอลแสงครับผม แล้วก็แอตตามืด แล้วก็ตัวเขาเองครับผมเจตเตอร์ ตัวสุดท้ายเป็น supporter ที่แบบว่าอยู่ยงคงกระพันฆ่าฟันไม่ตายนะทุกคน
この程度、ローズレイ家としては当然の。
เป็นชาร์ลอตโรสเลนะครับผม ชาร์ลอตโรเลเนี่ยผมก็ใส่มาเป็นเซตที่ผมเคยแนะนำครั้งที่แล้วนะครับผมก็คือเซตตัวตลกเล่ร่อนเนาะ เซตเนี้ยเนี่ยเมื่อเขาใช้ skill ultimate ใช่ไหมเขาจะให้ผลลดความเสียหายที่ทำกับศัตรูฝั่งตรงข้ามที่มีพลังโจมตีทั้งหมดสูงที่สุดเนี่ยลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็ใส่มาเป็นคู่กับเซตนี้เลย เซต เอช พี ให้ผลบวก เอช พี สูงสุดเนี่ยบวกอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์โดยที่ เอช พี ชาร์ลอตของผมเนี่ยอยู่ที่ สองสาม เอ้ย สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน นะครับผม แล้วก็มี damage อยู่อีก ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนาะ ตัวนี้ยังไม่ค่อยได้เน้นมาเดี๋ยวไปทำเพิ่ม เออ แต่ว่าน้องชาร์ลอตเนี่ย มันเก่งนะครับผม ก็คือ skill damage ของน้องชาร์ลอตแหละ ให้ผลลดความเสียหายที่รับ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่าน้องแกล้างใบเองไม่ได้เว้ยทุกคน น้องแกล้างใบเองไม่ได้ก็เลยต้องใส่เป็นการ์ดกันใบนะสำหรับของน้องชาร์ลอตเนี่ย ส่วนตัวอื่นอ่ะ ผมยังไม่เปิดให้ดูหรอก เออ เออ ยังไม่เปิด คลิปนี้มารีวิวเจเตอร์ครับผม อ่ะ ผลประกอบการเนี่ย มันก็พอได้อยู่นะ พอได้เว้ยทุกคนดูดิได้ทั้งโจมตีและตั้งรับเลยเห็นไหม แอตตาทีเอสเนี่ยที่เลเวลห้าสิบเอ็ดเนี่ยเขามาลื่นให้ผมไปตาหนึ่งนะแล้วเขาก็แก้เกมของผมไปเกมหนึ่งใช่ไหม ส่วนคนนี้ไม่รู้ว่าเป็นใคร เขาก็น่าจะจิ้มจิ้มของผมแล้วผมก็แตกไปนะครับผม เมื่อสามชั่วโมงที่แล้วเองแล้วอันนี้ผมก็ไปลองตีกับคนอื่นมาเห็นไหมเดอะทอยเนี่ย ก็โดนผมไปนะอันนี้ผมลื่นให้จีนเกนะครับผมเพราะว่าตีลื่นเองนะ พลาดเองครับผมแล้วก็มีป้องกันแพ้ป้องกันชนะเห็นไหม สองตาติดเลยเห็นไหม ป้องกันชนะเนี่ยเลเวลห้าสิบเจ็ดด้วยนะครับผมคุณสติปปิดแบดนะครับผมจากกิลคามิสมาเนี่ยก็มาลื่นให้ผมด้วยเป็นทีมเฟอร์โกเลียนอีกต่างหาก อ่าแล้วก็จะมีทีมอีกทีมหนึ่งนะครับผมเป็นทีมอ่าคอนลาดเจตเตอร์ไอทีมเนี้ยเนี่ยก็ ค่อนข้างมาเนาะแต่ว่าคอนลาดเนี่ยมันยังไม่สุดผมก็เลยยังไม่อยากรีวิวนะครับผมเป็นตัวใหม่ที่ผมยังไม่อยากรีวิวเนาะเพราะว่ามันยังไม่สุดมันเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวถ้าครบแล้วเนี่ยผมจะมารีวิวแน่นอนครับผมคลิปนี้เอาบักเจตเตอร์ไปก่อน <coughs> มาเลยครับผมมาดูกันที่เกมที่หนึ่งเดี๋ยวเรารีวิวกันสักสองเกมสามเกมเท่านี้พอ ไม่ต้องดูเยอะอ่าทีมนี้ก็จะเป็นทีม meta เลย meta เก่านะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเปิดไปด้วยโนเอลแล้วกัน จิ้มไปที่ใครก็ได้อ่ะจิ้มไปที่แอตตาเข้าไป สี่พันสองร้อย นะเพราะว่าโนเอลผมเนี่ยเปลี่ยนสายครับผมแล้วเราก็ buff buff ไปเลย เห็นไหมเด้งไปครับผม จิ้มมา อ่ะปิดกั้น debuff ไง เนื่องจาก skill ของบักเจสเตอร์ หลอนแดกเลยสำหรับไอ ตัวนั้นมันชื่ออะไรวะเวเนซ่ามืด แล้วเราก็ buff ซ้ำไปครับผม ด้วย skill ultimate ของชาลอต อ่ะเด้งขึ้นมาไง ตอนนี้เด้งขึ้นมากด ulti ไปเลยแล้วกันนะ ตอนนี้โอ้โห เขามีลดความเสียหายที่ได้รับถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยว่ะสำหรับแอตตาของเขาเขาน่าจะทำมาเป็นสายถึกว่ะทุกคน อืม ส่วนแอตตาของเราเนี่ยมีทะลุป้องกันอยู่ที่เลเวลสามแล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับเนี่ย เกินร้อยไปแล้วครับผมก็คือ หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไม่รู้เกมนี้เนี่ย มันจะ max ไว้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าเดี๋ยวก็ต้องรอไปดูตอนที่ไอลูมิเอลเนี่ยตีเรานะเออว่ามันจะ max ไว้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมอ่ะเดี๋ยวเราลอง จิ้มแอตตาไปให้ดูเลยล้าง buff แอตตาไปเอ้าลูมิเอลจิ้มมาครับผม แล้ว cap น่าจะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าอ่า มันยังเข้าอยู่เห็นไหม อ่ามันยังเข้าอยู่ ไม่ใช่ว่าเกิน หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วไปเนี่ยมันไม่เข้าเลยนะผมมันยังเข้าอยู่เนาะ เกมเนี่ยมันน่าจะ max ไว้ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละผมจำไม่ได้ละ เดี๋ยว turn ต่อไปเนี่ยเรามารอปาดรัวๆเลยแล้วกันนะทุกคน อ่ะ ซ้ำมาแล้วก็ buff ให้เจเตอร์ไป แล้วก็มาถึง turn ของแอตตาแบ็กเราไง ป่ายไปที่ตัวปัญหาก่อนเลยนะครับผม เจ็ดแสนแปด ครับผม แล้วก็ซ้ำไปที่ลูมิเอลนะครับผม หกแสนหนึ่ง ตอนนี้ก็จะเหลือ ตัวปัญหาอีกตัวหนึ่งนะครับผม เพราะว่า เอช พี เยอะเหลือเกินเลย supporter เซเคเนโรนะ สามแสนเจ็ดหมื่น ไม่รู้ว่าตัวใครนะเนี่ย เออ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะ โอ้โห debuff ยังทำมา สองแสนเก้า ได้ว่ะทุกคน ยอมใจว่ะ โอ้โห ปาดไป สองแสนสี่ จะรั่วแล้วผมอะ ตึงจังวะไอ้คนเนี้ย เปิดมาเกมแรกก็เจอคนตึงเลย ไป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 เมื่อกี้น่าจะล้าง buff เขาไว้ อ่า โดนปิดกั้น debuff ไง เพราะว่า ไอ เจสเตอร์ผมเนี่ยได้ ulti ไงเมื่อกี้ทุกคน อันนี้เดี๋ยวผม stun เขาไว้ก่อนแล้วกัน ไม่รู้ ไม่มี skill เนี่ย จริงๆเมื่อกี้อยากใช้ skill ultimate โนเอลไว้ทุกคน แต่ว่าไม่มีไง แล้ววันเนซ่าเนี่ยตอนนี้ เอช พี หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน ใช่ไหม แต่ว่ามีเกาะเต็มเลย อืม ทำไงดีวะ จิ้มไป แตกวะ โอ้โห สามแสนเก้า ไม่แตกทุกคน จะรั่ว จบเกมขอดูชื่อหน่อยนะ เจ้าเป็นไผ่ปะฮะ เจ้าเป็นไผ่วะ เอาปาดไปดิ เออ สองแสนเจ็ด ตีธรรมดาไป แล้วก็ได้ extra turn มาเนื่องจากการห้าดาวนะครับผม แล้วก็ปาดไปเลย
感謝なさいよね。
เบิ่มเบิ่มนะครับผม จบเกมไปนะ ขอดูชื่อหน่อยดิ ใครว่ามันทำ เอช พี ได้ขนาดเนี้ย โอ้โห คุณจูเหลี่ยมนะครับผม จากกิวเซฟ เลเวล ห้าสิบหก ตึงว่ะพี่แก พลังรวมเขาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น เลยวะ ไปครับผม อีกสักเกมแล้วกัน อ่ะ มาเจอทีมเจเตอร์นะครับผม แต่ตัว damage ที่เขาใช้เนี่ย เป็นลูมิเอลครับผม มาลองให้ดูกันเลย ว่าจะเป็นยังไง เป็นลูมิเอล แล้วก็มี ตัว healer เนี่ย เป็นมิโมซ่าร่างนักเรียน มา ดูกันเลย โอ้ เขาก็ buff มาว่ะทุกคน เออ เดี๋ยวเราก็ buff ซ้ำดิ ยังไงต่อ เขาใบ้มาที่แอตตาเรา แล้วก็ buff ไปเลย ทะลุป้องกันแล้วก็ลดความเสียหาย แล้วแอตตาเราล้างใบเองได้ ทุกคนไม่ต้องกลัว โอ้โห ลดความเสียหาย ที่ได้รับลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปครับผม step นี้แล้วกันนะ จิ้มไปก่อนครับผม ล้าง buff ออกไปเลยทั้งหมด โอ้โห โดนจิ้มมาว่ะทุกคน เห็นไหม แต่ว่าตอนนี้เราเนี่ย ไม่ตกเป็นเป้าหมายนะ เขาก็ทำอะไรเราไม่ได้นะ skill ultimate ของไอลูมิเอลเนี่ย เออ ต่อให้เขาอยากทำเราเนี่ย เขาก็ทำเราไม่ได้อยู่ดีเว้ย แต่ตอนนี้เราก็ stun เขาไม่ได้อยู่ดีนะสำหรับ ไอตัวไอเนี่ย เพราะว่าเขาปิดกั้น stun อยู่เห็นไหมเดี๋ยวผมลอง stun ให้ดูนะ เนี่ย แต่ว่าลูมิเอลเนี่ย stun ได้แล้ว เพราะว่าเขาใช้ skill อันนี้ไปแล้ว อืม เดี๋ยวผม stun เป็นอันนี้ให้ดูแล้วกัน เพราะว่ามัน stun ไม่ได้จริงๆเว้ยเห็นไหม ดูนะผสานกับชาลอตไปเนี่ยเห็นไหม มันปิดกั้น stun เว้ยทุกคน ของเขาดีจริงนะแอดไอไม่ใช่เจสเตอร์เนี่ย แม่งดีเวอร์ด้วย ดีแบบไม่ได้อวยอะ เวอร์เกินอะ ตัวแบบเวอร์อะทุกคนไม่อยากพูดเยอะว่ะ เป็น support ที่แบบเวอร์มากนะมาครับผมเดี๋ยวเรามา ปิดงานมิโมซ่ากันเลยน้องหญิงมิโมซ่าเนี่ยก็อ้าวแล้วทำไมเมื่อกี้ผมล้างอันนี้ไม่ได้อะ จะรั่ว ลองปาดไปครับผมแตกไหม ปาดไปห้าแสนสามว่ะทุกคนแตกอยู่ดีนะ เกม bug หรือเปล่าเมื่อกี้ผมใช้ skill สองของแอตตาเนี่ย ล้าง buff ไปแล้วนะทำไมมันล้างไม่ติดวะ เพราะเหตุผลอันใด อ่ะปาดไปครับผมสามแสนหนึ่งแล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นบักเจเตอร์ครับผม จักรพรรดิเวทมนต์รุ่นที่โอ้โหสิบหกของเราไม่แตกว่ะ อับอายว่ะทุกคน อะไรวะ ไม่แตกแถมถึกอีก ตัวดีแถมยังถึกอีกทุกคนดูเอา ดีนะตอนเลเวลอันนั้นอ่ะเขาไม่ให้เพิ่ม damage res มาไอตอนที่อัพเลเวลหนึ่งร้อยสิบห้า
感謝なさいよ。
เป็นเพิ่ม เอ ซี ซี อ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูสักหน่อยแล้วกัน เนี่ยถ้าตรงนี้มันเป็นเพิ่ม damage res อีกนะบอกเลยว่าโกงเวอร์อ่ะ
振り絞った最後の力、この俺が見てやろうじゃん。
มันจะมีนี่ไง เลเวลหนึ่งร้อยสิบห้าเนี่ยมันให้ผลเพิ่มแม่นยำมานะ ปกติตัว sup เนี่ยมันจะให้เป็นเพิ่ม damage res นะถ้าผมถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเห็นไหม
程度。ローズレイトとしては当然のことだ。
เลเวลหนึ่งร้อยสิบห้าเนี่ยชาร์ลอตจะเป็นเพิ่มการต้านทานความเสียหายบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ถ้าเจเตอร์พี่แกได้เป็นแบบว่าต้านทานความเสียหายมาอีกนะบอกเลยว่าโกงเวอร์อะทุกคน
振り絞った最後の力、この俺が見てやろうじゃん。
คือไม่ไม่มีใครแปะ debuff พี่แกติดอะแล้วพี่แกก็จะใช้ skill ได้แบบรัวๆอ่ะอีกสักหนึ่งเกมแล้วกัน โอ้โหทีมนี้เป็นทีมเฟอร์โกเลียนครับผมเปิดมาให้ดูเลยสี่ตัวห้าดาวทุกตัว ไปเดี๋ยวไปลองกันเป็นเกมสุดท้ายแล้วกันนะครับผม สามทีมไม่ซ้ำกันเลยนะ มาแต่ว่ายังไม่ได้เจอทีม อันนี้ให้ว่ะ อ่าทีมของไอ ตัวนั่นอ่ะมันชื่อตัวอะไรวะ โรโรทีอ่ะที่มันปิดกั้น debuff turn แรกอ่ะ เดี๋ยวถ้าเจอผมจะลองให้ดูเว้ยทุกคน อันทีมนั้นก็เล่นค่อนข้างยากอยู่ ต้องมาเล่น turn ที่สอง เพราะว่าไอโดโรทีเนี่ยมัน ปิดกั้น buff ของเราเว้ย ทำอะไรไม่ได้เลย turn แรกแอตตาเนี่ยต้องยอมเขาไปก่อนนะ ดีว่าไม่ปิดกั้นสอง turn มาพูดเยอะว่ะทุกคน อ่าตอนนี้มิโม healer เขา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเหรอ เอช พี ทำมาน้อยนะ สำหรับผมถือว่าน้อยนะอันเนี้ย แล้วก็ ไปเน้นไปเน้นโนเอลเหรออ๋อเขาไปเน้นโนเอลกับ เซเคงั้นเรา ปาดมิโมเขาทิ้งไปก่อนเลย น่าจะแตกโอเคครับผมสี่แสนสี่ โอ้โหแล้วเบิ้มมา เบิ้มมาติดเผาไหม้ ติดเผาไหม้ยังไงต่อ stun ไป ติดไปนะเฟอร์โก turn หน้าไม่ต้องอันนี้ เพราะว่า turn แรกอยากผสานกับโนเอลเองช่วยไม่ได้ครับผม turn นี้ก็สะท้อนไม่ได้ไปนะแล้วก็กด skill สองไม่ได้ด้วย อยากไงอยากจะผสานไงเออ อันนี้เดี๋ยวเรามาโชว์เจเตอร์ใช่ไหมเราก็ buff ให้เจเตอร์ไปแล้วกัน จะได้ skill รัวๆแล้วก็ skill สองไปครับผมโอ้โหหนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันว่ะทุกคนไม่แตก โนเอลเขาตึงไง หักเคาะไปครับผม เขาเน้นโนเอลกับเซเคไง แล้วตอนนี้ติดยั่วยุว่ะ buff ไป โนเอลเราจะใช้ skill สองหรือเปล่าเนี่ยอ่ามี skill สองพอดี พร้อมพร้อมพร้อม แบบนี้เดี๋ยวเราปาดเลย โอ้โหปาดแม่งเลย สี่แสนสองไงจบ เหลือเฟอร์โกเลียนตัวเดียว แล้วตอนนี้เราเข้า anti ละ anti ปุ๊บยังไงต่อกลาง barrier ครับผม การโจมตีและการป้องกันครับผมตอนนี้ แอตตาของเราได้ทะลุป้องกันไปอีก จากชาร์ลอตเต้ ฝั่งตรงข้าม buff skill สองมา โอ้โหแล้วทำไมไม่ติดล่ะเออตีธรรมดาก็แตก แล้วก็ปาดไปครับผม จบไปนะครับผมสำหรับ
感謝なさいよね。
การรีวิวเจเตอร์ของเรา นะพ่อหนุ่มหัวขาวตัวนี้ อ่าจักรพรรดิเวทมนต์รุ่นที่สิบหกครับผมเจเตอร์ ขอจบการรีวิวเท่านี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ